อ้าววันนี้ผมก็ต้องมาขอสวัสดีนะฮะ วันนี้เราได้เปลี่ยนเราเคย มันจะเปลี่ยนในเกมไหมมันก็ยังเป็นเกมต่อสู้อยู่ฮะ เปลี่ยนแอนิเมะนะฮะ วันนี้เรามาเจอในช่อง JO หรือว่าช่องโจนะ เกมนี้ก็อย่างที่ ตามนี้นะ โตเกียวเลยนะ TOKYO GHOUL
TOKYO GHOUL:re CALL to EXIST。
มีอะไรให้อ่านแบบเยอะแยะเลยนะฮะ แต่ว่า ตามสเต็ปของช่องเราเลยนะ อ่านไม่ออก ในเมื่อเราอ่านไม่ออกใช่ไหม เราก็ไม่ต้องอ่าน อันนี้คือยอมรับไปนะ ส่วนอันนี้ ถามเราว่า ปรับคุณภาพสว่างให้บนหน้าจอ หากจะมองไม่เห็น ผมว่าก็ปรับห้าสิบเหมือนเดิมนะ เออปรับแบบที่เขาปรับมาให้เราอะดีละ ว้าว อุ้ยน่าสนนะถ้าเกิดหน้าจอมัน ขึ้นได้เต็มเกมมันอาจจะขึ้นหน้าจอให้เต็มแต่ว่า คอมผมเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนี้มันจะมีการเลือก ความทรงจำนะข้างบนแล้วก็หมวดผู้เล่นเดี่ยวให้คุณได้สัมผัสกับ พื้นฐานของเกมนะฮะคืออันนี้ อันที่สองคือของสะสมอันที่สามคือตั้งค่า เราจะเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะ แล้วเราจะมาดูกันว่าตั้งค่ามีอะไรบ้าง ส่วนนี้เราจุดที่ช่วงตั้งค่าอันนี้คือจอภาพนะ ควบคุมบอร์ดแป้นปริมาณนะค่าเริ่มต้นเราจะตั้งจอภาพก่อน ซึ่งจอภาพเราเป็นไปได้ผมก็อยากขยายให้มัน นี่ครับความละเอียดจอเซนเซอร์บนเซนเซอร์กลาง หมุนหน้าต่างอ๋อ มันคือความละเอียดอย่างเดียวเลยมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้มีบอกนะว่า ว่าเราจะทำให้จอภาพเต็มยังไง ด้านไฟอ๋อกล้อง เราว่าเราเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง ไอ้พวกตั้งโครงตั้งค่าไปนะผมว่า ผมไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วนะ ผมก็จะออก แล้วเราก็จะมาดูโหมดสะสมนะ โหมดสะสมมีอะไรบ้างมาดูกัน โหมดสะสมตัวละครนะข้อมูลตัวละครแล้วโลกของตัวละครแล้วข้อกำหนดเรื่องราวนะ ซึ่งพวกนี้เราไปดูใน ตัวเกมเอาเองดีฟ่า มาเราจะเข้าเนื้อเรื่องนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบช่วงของเซฟนะ นี่ฮะหลบหนีจากที่ซ่อนต้น ที่ซ่อนต้นไม้คืออะไรเนี่ย คาเนกิกลายร่างเป็นปลอบปลอบ ทำให้ชะตาชีวิตพลิกผัน รุนแรง โอเคนะเหมือนว่าจะเล่าเรื่องราว ของคาเนกิของเรานะ เรื่องราวหลักเมื่อถูก เมื่อคาเนกิถูก ยามอม เขาก็มา อ๋อเหมือนว่า เราถูกพาไปนะฮะแล้วก็ไปทำให้เป็นโตเกียวจริงๆแล้วก็ทำให้ระเบิดพลังได้
金木さんは
นี่ไง
高槻作品で何が一番お好きですか？
ผมจำชื่อของ เธอไม่ได้นะเธอเป็นตัวละครที่เป็นภาคแรก ลิ ลิเซคุณลิเซอ๋อนี่ไงคุณลิเซ ไอ้นะคามิชิ
やっぱり。
新人離
そ、
ในเรื่องราวไปดูอนิเมะเอานะเพราะผมขี้เกียจเสพเรื่องราว
そうなんです。
大丈夫ですか？
ก็ถือถูกหลอกล่อนะ
僕の名前は、彼女の名前は、か、お互い。
ตายเพราะ ให้เราเกือบตายเลยนะ
あ。
え？
เพราะว่า
今日はありがとうございました。
ก็คือการแยกย้ายนะ
こちらこそ。
実は私。
事件？
แล้วก็พระเอกอาสา
グール。
เพื่อไปส่ง
彼らは最近この辺りで。
私。
大丈夫。
แต่ไม่เป็นไรนะ
本をす、
父が残した物心つくま、その父のの。
そう、あ、こ、もう。
ในเรื่องนี้ผมชอบเพื่อนพระเอกนะว่าเพื่อนพระเอกมันดูเท่ดีแต่ว่า
リゼ、あの、もしよ。
บท
私たちって
บทไม่ได้ดีไม่ได้ไม่บทไม่ได้เด่นมันไม่ใช่บทไม่ได้ดีนะ
読書の傾向も似ているし、金木さん。ええ、
แต่ตัวหลักก็ต้องชอบพระเอกอยู่แล้วใช่ไหม
好き。
สกี ชอบคุณใช่ไหม เรียบร้อย
ああ、おい、金木さん。逃げ惑う人の内臓をもっと私を。
ประเด็นคือพระเอกมันเป็นของนั่นเอง
嘘だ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 。
ก็ว่า
金
ผมไม่รู้ว่าทำไมถึง
木さ
พวกหมอมันเอา ชิ้นส่วนของไว้
リゼさんが
ชื่อ
クールだなんて。
ชื่อ ลืมชื่อ
ん。あら、残念。
แล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำไอ้นี่ล่วงทับหรือว่าไอ้แขนนี่หรอ ไอ้แขนเดียวที่พี่เอกฆ่าภาคแรกอะ แต่ก็ไม่น่าใช่
ここは
臓器移植の準備を。
เพราะ ช่วงภาคหลังๆผมไม่ได้ตามนะ
全ての責任は私が取。
一体。
เรียบร้อย มันก็ต้องเอาตามาใส่ด้วยอะไรทางนั้นนะ เฮ้ย ผ่านมานี่เลยเหรอ
今のはここは。そうか、言われのない苦痛を抗う自分が。
ถ้าสู้ไปด้วยมีเพลงไปด้วยนี่คือแบบ ลิขสิทธิ์แบบ
金木、
เนี่ยในที่แรกผมนึกว่าไอ้นี่เป็นคนพาให้มันตก
ここが鳩に攻め込まれている。
พักกงเลยแค่ตกลงมาไอ้นี่ชื่อว่า ยาโมริ
奴らとやり合うのが僕の役目だ。だからせっかくの金木。
食ってみ。
โอ้แบบไม่มีให้กดอะไรบ้างเลยวะ
こすく。
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องราวอย่างเดียวเลยปะเนี่ย หืมจะได้สู้ไหมเนี่ย อ๋อเหมือนจะได้สู้แล้ว ว้า เป็นกระสอบทรายทดสอบเล่นใช่ไหม ชุดฟ้า โอเค โอ้ย
てめ
เรียนแล้วกด
え、食いやがったな。
食ってみろよ。まずいな。
เอแอล
腐りかけの魚の腹渡みたいだ。
สามเหลี่ยม L
ガキが、弱者が俺に盾つくんじゃねえ。
ตอนนี้มันก็ยังมั่วอยู่นะ
誰が弱者か教えてあげるよ。
โคตรเยอะ
畳みかけます。
เออฟาด
押し通す。手足が倍に増えたと思う。
สามเหลี่ยมเจาะ
いけるか。
ฟาดแล้วก็เจาะเหรอ
黙って。
ネジが飛んだか、
話。
へたれ野郎。て、てめ、がねぐ。
手数で押し切る。
อะไรนะเนี่ย แอล บี เหรอ แอล บี
黙って聞けよ。
แอล บี คือ ใช้สูตรหรือระเบิดสูตรอะไรได้เหรอ
話して。押し通す。
ฉะนั้นเราจะจำไว้กดค้างนะฮะ เพราะเกมนี้ผมน่าจะเล่นยาก
共食いをすれば、ぐ、線引く。もう一度言う。僕をく。
แต่ก็ไม่มีเนื้อเรื่องที่ พระเอกเรา กินมันนะ
グールだ。
ก็บอก อาร์ บี อะ อาร์ บี คือตัวนี้กิน นี่เราก็กินมาแล้วนะ
早くここから脱出しないと。
อันนี้เราซื้อยันภาคพระเอกขวดสองสี่เลยนะ ที่ข้างบนเป็นสีดำข้างล่างเป็นสีขาว เป็นอาจารย์ใช่ไหม แอล ที เหรอ แอล ที โอเค แอล ที กับ อาร์ ที โอเค ข้างล่างคืออะไรกันล่ะ
この
โอเค
こここの
อ๋อ
ここ悪く思わないでください。
กินตัวไหนวะ ใครมันยิงตรงไหนวะเนี่ยอ๋อจะ
この
อ๋อ
このこのこの
คิดไม่ได้เหรอ เป็นกำแพงเหรอ อาร์ บี นะฮะ เราต้องใช้ อาร์ บี นี่จะเป็นตัวในเกมนี้ อาร์ บี นี่คือจะแบบเป็นสำคัญของเกมนี้นะ นี่คือแบบนอกในเรื่องจัดเลย แต่ว่ามันมีหรือเปล่า
悪く思わないでください。畳みかけます。
อุ้ย เอาส่งอะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พลังของไอ้นี่มัน
悪く思わないでください。
ของไอ้ผู้ชายนะ ไม่ใช่หรอก็ก็ก็
半殺しだ。
เองไซฟ้าเหรอ
だから僕の体は。
อุ้ย ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ
黙って聞け。話して。
黙って聞けよ。話して。よし。
ยากอยู่ ยากอยู่ ใช่ได้ ขอกินแล้วนะ เราต้องหนีออกจากที่นี่นะ ถ้าในอนิเมะเหมือนเมียเราจะมาช่วยนะ แล้วถุงๆนั่นมันคืออะไรอ่ะ
押し通す。僕をなめるな。
อ๋อนี่ไงสูตร อ๋อนี่ไงคือสูตร ไหนว่า
この、この。ここ、ここ、こ。
เดี๋ยวฝรั่งเศสแบบว่าโคตรแบบ
君、半殺しだ。
บู๊ เนี่ย
悪く思わないでください。
มาดิ อืมเพลงมันมันระทึกแต่ว่ามัน บอกไม่ถูก
探さないと。食ってみろよ。黙って聞けよ。
อุ้ย
話して。
ใช้เท้าสู้ ยังใช้ไม่ได้สินะ
来る。黙って聞けよ。話して。
อยู่ไหนไม่โดนวะ อุ้ยนางเอก ใช่ไหม พลังค่านางเอกคือ พี่มันนี่
悪く思わないでください。
น้องนางเอกมีน้องอีกยัง
黙って聞けよ。話して。悪く思わないでください。何もできないのはもう嫌なんだ。
ข้าขอจ้วงแล้วกัน อืม ตอนนี้ยังไปไม่ได้
畳みかけます。悪く思わないでください。あれは行こう。
มีการจะไปเก็บพวกสวงสวิกด้วยนะ ทั้งที่นายก็พังออกไปได้นะคาเนกิ เนี่ย เราไปส่วนของดีทันทีนะ ไอ้ถุงถุงนั้นมันคืออะไร มันต้องเป็นของเนื้อเอาไว้กินแน่นอน กระโดดเหรอ ตาย
千引く七。押し通す、押し通す。黙って聞けよ。
ตอนนี้พลังเราจะหมด
話して。
พลังเรามี
食ってみろよ。
พลังกูเรามีขีดจำ
千引く七はか。
ขีดจำกัดด้วยนะเว้ยทุกคน อืมพลังเรามีขีดจำกัดคือล็อตเลือดนะ นี่ไงสู้เราจะใช้พลังคนสู้นะ เราใช้ แล้วพลังสู้เราไม่เป็น
半殺しだ。
กินไม่ได้
君は半殺しだ。
เราจะหลุดพ้นแล้วนะ ฉันเองแล้วนี่ไงขนม มันเป็นเหมือนขนมเพิ่มเลือด มันคือเนื้อใส่ถุง
殺せ！
นั่นแหละคือความจริง คิดจะมากันเยอะเราจะหยุดคานิกิละเราจะใช้แค่
倒す必要があるみたいだ。
ร่างมนุษย์ของเราสู้ เพราะเราจะ กายภาพ
千引く
ไม่เยอะเท่าที่ทำได้
七は。
เราจัดการให้หมด อย่างก็ต้องจัดการให้หมด เอางั้น ขอเจอกันพลังเคราะห์ ใช้ปืนเนี่ยนะ คิดอะไรอยู่ใช้ปืนฆ่าโลกเดียว
畳みかけます。畳みかけます。
ไปไหน นะไอ้พวกแค่งอนเดียวห่างเดียว อย่ามาห้ามกับพี่มันมากเนาะพี่ตามไปฆ่าอย่างที่
悪く思わないでください。食ってみろよ。
ตัวหลักเราล่ะ ขอกินหน่อยแล้วกัน มาเนี่ยตัวหลัก
で決める。
โดดสุดพี่ จังจัง ก็
君、
พี่จะฟาดแบบ
半殺しだ。
ฟาดแบบ
押し通せ、この。
เจอห่างพี่ฟาดเป็นยังไงเนาะอ้าวกินไม่ได้เหรอ ไปต่อ อ้าว A ทับ A ละมาจะได้จับ อี พี หนึ่ง เฮ้ย อี พี หนึ่งเราเริ่มต้นที่ search นู่น search นี่นานเกินไปปะวะ มาจะดูน่าเบื่อโอเคเจอกันใหม่ อี พี สอง